จ้า มื้อนี้เฮากะมางานวัดบ้านหนองบัวคำแสนนะคะ มา วันครบรอบ แปดสิบสี่ ปีค่ะ ของหลวงปู่คำแปลงนะคะ ปู่ฤชิตนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆ วันนี้คุณแม่ก็พามาชมบรรยากาศที่วัดบ้านหนองบัวคำแสนนะคะ มื้อนี้เฮากะมาเตรียมงานกันจ้าเพื่อนๆจ๋า มาเตรียมงานจะจัดงานวันเกิดครบรอบ แปดสิบสี่ ปีของหลวงปู่กำคำแปงนะคะเพื่อนๆ ปุรุชิตนะคะ ปุรุชิตใช่ไหมคะ คุณแม่อ่านถูกนะคะเพื่อนๆค่ะ จ้า นี่แหละจ้า บรรยากาศจ้ะ วันนี้เรามาเตรียมงานนะคะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้เฮามาเตรียมงานจัดดอกไม้ดอกไหลเด้อจ้ะเด้อ พรุ่งนี้จะเป็นวันงานนะคะ จะมีทำบุญตักบาตรถวายอาหารพระนะคะ แล้วก็สวดมนต์เย็นนะคะ พรุ่งนี้จ้า งานเราสองวันนะคะเพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆจ้ามาทำบุญด้วยกันนะคะ ดอกไม้สดนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ดอกไม้เทียมนะจ้า ที่ที่เราทำกันเป็นดอกไม้สดจ้า มานะคะเพื่อนๆ มาทำบุญด้วยกันจ้า ที่วัดบ้านหนองบัวคำแสนจ้าเพื่อนๆจ้า อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เป็นวัดที่คุณ Maejomjam มาทำบุญทุกวันจ้า เพราะเป็นวัดใกล้บ้านคุณแม่เองจ้ะ สวยไหมคะ สวยไหม บรรยากาศที่วัดของเรา วันนี้ทุกคนก็ต่างมาช่วยงานวัดกันนะคะ ชมบรรยากาศจ้ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็เตรียมดอกไม้สดนะคะ คุณแม่ก็ได้ขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปหลวงปู่ หลวงปู่คำแปงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ภูริชิตนะคะ คุณแม่ก็ขออนุญาตท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านก็อนุญาตให้คุณแม่ได้ถ่ายทำเป็นวิดีโอสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมจ้ะ เพื่อนๆจ๋าอนุโมทนาบุญกับคุณ Maejomjam ด้วยนะคะ บุญที่คุณแม่ทำก็ขอให้เพื่อนๆมีส่วนร่วมทุกๆคนจ้ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ